วันนี้ก็ มา รีแลกซ์แบบว่า แบบมนุษย์ธรรมดาที่เขาเป็นกันทั่วๆไป
ค่ะ
นะฮะ เขาใช้ชีวิตกันแบบนี้ป่ะครับ
<laughs>
เออ
slow life นะที่เขาเรียกกัน
เหรอ
<laughs>
สำหรับผมเรียกว่าสมาธิ
อ่าค่ะ
เรียกว่าการทำสมาธิ เอาจริงๆนี่วันนี้เนี่ย เรามาถ่าย ทำ กันนอกสถานที่ แล้วก็ไปซื้อของมาเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายหน้าบ้านเราเนี่ย ผมถามหน่อยสิว่า <laughs> เนี่ยรถวิ่งไปมาอย่างเงี้ยเราจะถ่ายได้ไหมฮะ
อ่าก็จะมีเสียง
มีเสียงรถวิ่งฮะ
แวดล้อมอ่า นิดนึง
ถามว่าแคร์ไหม ถามว่าไม่แคร์ นะฮะ แล้ว มียังไงอะอะไรเนี่ย
อืมอันนี้
พี่มารบกวนสมาธิผมทำไมเนี่ยผมถามหน่อย
ก็อยากจะมาชวนคุยค่ะ
คุยครับ คุยว่า
คุยก็แบบว่าเป็นเรื่องแบบข้อห้ามความเชื่อของแบบคนไทยอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบเป็นคำโบราณที่เขาว่าอย่าทำแบบนี้เพราะแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนมาคุยกันว่าเอ๊ะที่เขาพูดแบบนี้มัน
อือฮึ
น่าจะมีเหตุผลอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ความเชื่อคนไทยโบราณ
ใช่ค่ะ
มีต่างประเทศได้ไหมฮะ
ต่างประเทศ เนี่ย
มีความเชื่อต่างประเทศได้ไหมครับ
น่าจะมีแต่ทีนี้ว่า
อย่างเช่นว่า
อืม
เออ เขาไม่รู้อันนี้มันจริงหรือเปล่า ที่เขาพูดกัน ส่องกระจกหลังเที่ยงคืน
อ๋อ
แล้วปอกแอปเปิล ไปเรื่อยๆแล้วก็มองมองมองแล้วก็ปอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นหน้า
อืม
เนื้อคู่
อืม
หรือ ใครบางคนที่ไม่ใช่หน้าเรา อาจจะเป็น ญาติหรือ เจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่เขาจะบอกว่า ให้กล้าทำหรือเปล่าล่ะแล้วก็ปอกแอปเปิล คนเดียว นะครับ แล้วก็ เอ่ม แล้วก็ให้เราปอกไปเรื่อยๆห้ามขาดด้วยนะ ข้อแม้คือห้ามขาดถ้าเกิดว่าขาดเสร็จแล้วคือเราต้องไปทำวันใหม่เลย
อืม
เพราะว่าหลังเที่ยงคืนเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ทำอันนี้ผมเคยได้ยิน
อืม
แล้วผมก็เคยเห็นพวกพี่ๆผมอ่ะเขาทำกัน <laughs> ตอนที่เขาแบบกำลัง วัยรุ่นสาวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาแบบคงจะแบบว่าเฮ้ยเราจะได้แฟนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบผมว่าคิดนะผมคิดตามพี่เขาทำกันอ่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง
อืม
แล้วเขาเห็นใครในนั้นผมก็ไม่รู้ไงตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ด้วยแต่ว่าผมเห็นเขาทำกันแล้วเขาก็ซื้อแอปเปิลกันเพราะว่าที่บ้านทานแอปเปิลอยู่แล้ว
แล้วอย่างถ้าความเชื่อของคนไทยเนี่ยนะคะ ที่เคยเหมือนแบบเอ๊ะเขาเคยได้ยินหรือว่า ความเชื่อที่เคยได้ยินมาตอนเด็กๆหรืออะไรเงี้ย มีแชร์ประสบการณ์ไหม
อืม บ้านผมไม่ค่อยปลูกฝังความเชื่ออะไรด้วยเลย
อืม งั้นพี่ขอแชร์ของพี่ที่ตอนเด็กๆนะ
อือฮึ
เด็กๆว่า เอออย่างแบบว่า กลางคืน
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรอย่าทักอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาก็เลยถามตอนเด็กๆก็ถามทำไมล่ะทำไมถึงแบบ ไม่ให้ทักอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า เดี๋ยว มีคนพาไปมีผู้ขู่นะอะไรประมาณนี้อืมก็จะ
อืม
อ๋อเป็นเรื่องนี้ ก็เลย ไม่ได้แน่
ทำไมฮะทำไมหมายถึงว่าอะไรอะถ้าเราทักแล้วผีจะพาเราไปเงี้ยเหรอครับ
เหมือนแบบ เหมือนแบบจะมี
พาเราไปไหนอะไปเที่ยว
<laughs> มีผีตามไหมหรือณตอนนั้นคือก็รู้แค่ว่า อ๋อเขาเชื่อแบบนี้ก็เลยไม่ทักไม่ทำ <laughs> เพราะว่าผู้ใหญ่บอกมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม ก็มีแบบ อะไรนะอย่าด้วยความที่บ้านต่างจังหวัดเราเป็นบ้านแบบบ้านย่าบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นบ้านแบบ เป็นทรงไทยแบบบ้านไม้ทรงไทยเวลาเดินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมี
บรรยากาศใช่ไหมฮะ
ใช่บรรยากาศด้วยแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือความที่บอกกลางคืนอย่าวิ่ง
อือฮึ
อืมวิ่งบนเรือนอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกกันบนเรือน
แล้วเขาห้ามเพราะอะไรครับ
เขาก็จะแบบว่าณตอนนั้นนะเขาก็แบบไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้มันเหมือนเขาใช้คำว่า จำไม่ได้อะคือแค่ว่าแบบไม่ดี
อันนี้คือประมาณว่าเชื่อโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาจะใช้คำว่าความเชื่อโบราณอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่แบบผู้ใหญ่บอกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่พอโตมาอันเนี้ยความเชื่อเนี้ยก็เลยคิดว่ามันอาจจะเสียงดังคนเขานอนกันแล้ว
ครับ อือฮึอืม
แต่ณตอนนั้นคือ
เพราะมันเป็นบ้านไม้
ก็งง ใช่เป็นบ้านไม้ค่ะ
ครับ ก็สำหรับผมนะ
เลย
ในมุมมองผมกลับมองว่าแบบนี้ครับ ผมมองว่า เด็กๆอาจจะสะดุดเสี้ยนเพราะว่ามันเป็นบ้านไม้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไม้แบบไหนพยูนมอคค่ามอคโคน่าลาเต้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง
กาแฟแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ เออเราก็ไม่รู้ไงฮะ นั่นแหละเราก็เลย ไม่ให้โดนเขาเรียกอะไรไม่ให้เดินเขาก็เลยห้ามหรือเปล่าเพราะว่าเด็กๆอาจจะวิ่ง เพราะว่าเด็กๆก็ไม่ชอบเดินกลัวผีไง
ค่ะก็จะไม่
ก็ผู้ใหญ่ปลูกฝังเรื่องผีเด็กก็กลัวผีไงครับ เออประมาณเนี้ยแต่ถ้าเจอจริงๆก็อีกเรื่องหนึ่งไง
ใช่ อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอจริงๆมันก็กลายเป็นการปลูกฝังไง
อืม
ในความคิดผมนะ
ค่ะ แล้วก็นะอันนี้ก็เลยลองไปหาข้อมูลดูว่าเอ๊ะความเชื่อคนไทยเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ
ครับ ได้ฮะ
โอเค
อันนี้เรามาดีเบตกันเหรอครับ
แล้วก็มาคุยว่าแบบเอ๊ะคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคได้ครับ
ก็อย่างข้อหนึ่งนะคะก็
อือฮึ
ห้ามเผาศพวันศุกร์เพราะคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะให้ทุกข์กับคนที่เป็นญาติเนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภ
อือฮึ
เหมาะกับงานมงคลมากกว่า
อืม อันเนี้ย ถ้า เอาที่ผมรู้นะ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของเลิกของการแต่งงาน เลิกของ ขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
เลิกของการ ทำบุญเลี้ยงพระหรืออะไรประมาณเนี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงาน ที่ผมเคยได้ยินมาส่วนใหญ่เขาก็จะมัก เพราะว่าชื่อมันก็สุกไง
อืม
ชื่อมันก็สุกแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอวันศุกร์ปุ๊บใช่ไหม จัดวันนี้ปุ๊บก็เสาร์อาทิตย์ว่าง เลิกสะดวกสบายสบาย
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่เปล่าไม่รู้
คน คนทำงานก็จะชอบนะคะวันศุกร์
<laughs> ครับผม ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อะไรนะอันแรกที่พี่ถามมาเรื่องอะไรนะอีกเรื่องหนึ่งตอน ลื่นลื่นที่บ้านเอ้ยไม่ใช่อะไรนะห้ามวิ่ง <laughs> ห้ามวิ่ง
ห้ามวิ่งบนเรือน
ห้ามวิ่งบนเรือนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะห้ามทัก
อย่าทัก
ทำไมอะฮะทำไมถึงไม่ให้ทักครับ
อืมก็ จากที่สอบถามนะคะเขาก็จะบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นแบบดวงวิญญาณดวงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่แถวนั้นเป็นวิญญาณสัมภเวสีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักเนี่ยเขาก็แบบเหมือนเราแบบไปทัก
อืม อืม อืม
เขาก็จะตามอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จากที่เหมือนแบบเขาอยู่ของเขาแต่เราแบบไปเหมือนไปทักเรียกเขามันก็จะเหมือนแบบเป็นวิญญาณตาม
แบบว่าไปตอบโต้
ใช่ใช่เหมือนตอบรับอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็จะแบบได้ยินแบบเรื่องเล่าว่าแบบเวลาจะขึ้นรถจะไปไหนเงี้ยให้เรียกชื่อไปเลยอย่าไปเรียกไปพวกเราอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม พี่มีประสบการณ์ไปพวกเราเนี่ยครับ แล้ว
ก็มี
วันนั้นน่ะเรื่องแม่ยานางอ่ะ เออจริงๆแล้วพี่มีประสบการณ์เรื่องไปพวกเรา อืม
อืม
แล้วก็มีคนตามมา นั่นแหละ
อ๋อ
อันเนี้ย
นึกออก ก็เป็นประมาณนี้เลย <chuckles>
อือฮึ
เหมือนแบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็แบบเฮ้ยพวกเราไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านอะไรเงี้ยเหรอ
อาใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะแบบ เหมือนณตอนนั้นคือเหมือนแบบมันพูดโดยที่แบบเราลืมเนาะเราลืมว่าเขาแบบมีข้อห้ามประมาณแบบเนี้ย
อือฮึ
ให้ระบุไปเลยว่า ใครไปกับเรา A B C D อย่างเงี้ยระบุชื่อไปเลย
อืม ครับ
จะได้ไม่มีคนอื่น ตามมา
ครับผม แล้วตามมาแล้วมันเป็นไงฮะ
ตามมา
ตอนแรกเลยตอนแรกตอนแรกๆเลยบรรยากาศบ้านปกติเป็นยังไงแล้วพอเขาตามมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเอ้ยไอสิ่งเนี้ยมันตามเรามาว่ะ
ก็ ก็จะบรรยากาศก็จะดูแบบ มันไม่ค่อยสดชื่นสดใสเนาะ
อือฮึ
มันจะดู ขมุกขมัวครึมๆยังไงไม่รู้อะค่ะ
ครับ
อืม แต่มันก็จะมีอะไรแบบเอ๊ะได้ยินอะไรแปลกๆหรือแวบๆอะค่ะอืม
เช่น
เหมือนมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรแวบๆที่ห่างตาเราอะเรารู้สึกแบบ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหม ถ้าพี่จะพูดถึงเรื่องเนี้ยผมก็จะพูดให้ฟัง เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรื่องเนี้ยแหละไอ้ไปนะพวกเราเนี่ยแต่ว่าผมอะไม่ได้ไปด้วยจำได้ พี่ไปไหนกันมาก็ไม่รู้ เสร็จแล้วผมจำได้ว่าไปที่บ้านพี่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย จังหวะนั้นอะมันเป็นเหมือนกับว่า พอเวลาที่มันเหมือน มาถึงที่บ้านอะ แล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเห็น เงาแมว แมวดำอะ
อืม
แมวดำมันวิ่งใต้ โซฟา วิ่งใต้
ค่ะ
โต๊ะรับแขกผมก็ก้มลงไปดูว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าเราอะเปิดประตูค้างไว้หรือเปล่าเพราะว่าบ้านข้างๆอะ ป้าเขาก็เลี้ยงแมวใช่ไหมครับ
เลี้ยงแมวค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าจะเป็นบ้านแมวบ้านป้าเขาหรือเปล่าผมคิดอย่างนี้ตอนนั้นนะ ไอ้ไปนะพวกเราของพี่อะแต่ว่าณเหตุการณ์ไปนะพวกเราของพี่ผมไม่รู้ไงว่ามันเกิดการชวนอะไรกันแบบไหนไง
อืม
แต่ที่ผมมาเห็นมาเจอแล้วมารับรู้อะก็คือว่ามันมีแมววิ่ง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 ไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาผมก็ก้มตามดูอะพอเราดูไปอะไอ้ที่มันน่าตกใจคือ พอเราดูใต้โต๊ะรับแขกเราเห็นว่ามันวิ่งจากจุดหนึ่งมาเข้าโต๊ะรับแขก เราก็ก้มดูใต้โต๊ะรับแขกเปิดดูอะไรดูมันไม่มีแมว
ค่ะ
สักพักหนึ่งผมก็งงว่าเฮ้ย อะไรวะหรือว่าเราตาฝาดเห็นผ้าหรือเห็นเงาหรืออะไรหรือเปล่าหรือเป็นเงาของเราเอง หรือเป็นผมเราเพราะว่าเราผมยาวอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นผมสั้นมากเลยนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสลัดเหมือนกันเออว่าจะให้มันเป็นผมแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ย มันคืออะไรใช่ป่ะเราก็งงๆนิดนึง ทีนี้นั่งไปสักพักหนึ่งเห็นมันวิ่งอีกแล้ว มันวิ่งจากโต๊ะเนี่ยจากเมื่อกี้เราเห็นใต้โต๊ะเราเปิดดูแล้วมันไม่มีไงแต่พอเรานั่งไปสักพักหนึ่งมันวิ่งจากโต๊ะอะไปใต้โซฟาอีกแล้วผมก็เลยเฮ้ย เมื่อกี้เราดูใต้โต๊ะรับแขกแล้วอะมันไม่มีแล้วมันวิ่งไปใต้โต๊ะโซฟา ผมก็เดินไปดูเลยที่โต๊ะโซฟาสรุปแล้วมันก็ไม่มีในโซฟาข้างหลังก็ไม่มี ข้างใต้ก็ไม่มีแมวมันเข้าไม่ได้ฮะก็เลยเฮ้ยอะไรวะเริ่มงงละ อันนั้นนะเหตุการณ์ที่ผมไปเจอของบ้านพี่นะผมก็แบบ พี่ปาล์มไปเอาอะไรมาวะ เออเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยถามว่าพี่ปาล์มไปทักอะไรมาไปชวนอะไรมา แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ
ใช่
ก็มันจะมี ช่วงหนึ่ง ที่ ผมพูดว่าผมเห็นแมว
อืม
แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นแมวของป้าข้างบ้านละมั้ง ก็เลยผ่านไปไม่ได้คิดอะไรมันมีครั้งหนึ่งสักประมาณ เป็นอาทิตย์ได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็มาใหม่
ค่ะ
เออมาเยี่ยมพี่ปามาหาพี่ปาใหม่ปรากฏว่าผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าการแต่งตัวของเขาอ่ะ มันดูน่ากลัว มันดูเหมือนแบบ เหมือน แบบ อธิบายยากมากอะพี่มันยิ่งกว่าฮิปปี้อีกอะ เออผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะคือแบบมันอธิบายยากมากแล้วผมเขาจะดู กระลุงกระลังอะครับกระดูกระเซาะกระเซิงเอาเงี้ย ไม่รู้เป็นผู้หญิงหรือเปล่า เออไม่อันที่สำคัญนะผมจำไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมเขาดูกระเซาะกระเซิงแล้วดูแบบ น่ากลัวอะพี่อืมก็เลยงงๆว่าใครมายืนหน้าบ้านวะ นี่เดี๋ยวผมจะดูด <laughs> เออเดี๋ยวดูดผิด ทีนี้ ผมก็ว่าอะไรใครมายืนหน้าบ้าน ช็อตนั้นอะแต่ว่าเขาก็ยังยืนนะเราก็คิดว่าคนอันนั้นอะเราคิดว่าคนเลยเพราะว่าแดดจ้าๆเลยฮะยืนหน้าบ้านแดดจ้าๆเลยแล้วมองเข้าไปในบ้านพี่เนี่ย ผมก็คิดว่าเอ๊ะมาเยี่ยมพี่ปาล์มเหรอจะว่าเป็นทีมงานหรือจะเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนฝูงมันก็ไม่ใช่เหรอวะใครวะไม่รู้จักหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นแต่เขาก็จ้องเข้าไปในบ้านเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ จอดรถไงเราก็จอดรถแล้วเราก็เดินเราก็งงเราก็มองอย่างเงี้ย มองแบบแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าทำไมเขาดูเหมือนคนจังนะเออเรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะผมไม่ได้มองว่าแบบว่ามันดูเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยอะไรวะอย่างเงี้ย เออมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นคนจังวะ
แต่ถ้าเรื่องแมวเนี่ยก็จำได้ที่ เหมือนแบบคุยกับ อาติหรือคุยกับเพื่อนอยู่กลางคืนน่ะคุยคุยงานคุยกันอยู่
อืม
รู้สึกว่าแบบนั่งนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ
ครับ
ตรงโซฟาเนี่ยแหละ
เออ
ก็คุยคุยรู้สึกว่าแบบ
ก็คือช่วงไทม์ไลน์ใกล้ๆกันใช่ไหมล่ะ
ห่าง ใช่ใช่แล้วประมาณดึกแล้วนะดึกแล้ว มันเราปิดบ้านแล้วด้วยนะปิดบ้านปิดประตูอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันแวบๆอ่ะที่หางตาแต่
อืม
ครั้งแรกก็ไม่เท่าไหร่นะพอมีอยู่ครั้งที่เห็นจ่าๆคือแบบเห็นเป็นแมวเลยอ่ะ
อือฮึ
เป็นแมว
ใช่ใช่มันเป็นแมว
เออเห็นเป็นตัวแมววิ่งเข้าไปข้างใต้อ่ะ
เป็นแมวดำ
ใช่
นั่นแหละไม่มีลายอะไรเลยเป็นดำเลยอ่ะ
ใช่ดำล้วน
ใช่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้มองเรานะ
เหมือนเขาวิ่งผ่านไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ วิ่งใต้ขาเราอะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งลอดไปลอดมาอะไรเงี้ยผมก็แบบ
อืม
อะไรวะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่เป็นอย่างนั้นอะแต่เห็นผู้หญิงผู้ จะบอกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้อะเพราะว่าเขาผมยาวลุงลังอะ ดูลุงลังดูเหมือนคนเสียสติอะผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี เหมือนเป็นคนเสียสติ แล้วก็แต่งตัวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูสกปรกมอมแมมนิดนึงแล้วก็ผมเผ้าแบบรุงรังเงี้ยแล้วก็โฟกัสไม่ได้ว่าไม่อยากมองเขาอะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขามายืนทำอะไร
อืม
เจตนาผมก็คือผมไม่อยากโฟกัสเขาเพราะว่าผมกลัวเขาจะทักว่าเฮ้ย อะไรเงี้ย เออเดี๋ยวสู้ไม่ได้ไงผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเดินเดินผ่านไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เออผมก็เลยแบบเอ้ยไม่กล้าสู้เว้ยเงี้ย
ค่ะ
เออผมก็เลยถอยฉากก่อนถอยฉากแล้วผมก็เข้าบ้านไป
อืม
วันนั้นอ่ะเป็นวันที่เห็นแบบ กลางวันแสกๆแล้วชัดมากว่ายืนอยู่หน้าบ้านแล้วมองเข้ามาในบ้านแบบนิ่งๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรแต่ไอ้แมวตัวนั้นอ่ะ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเห็นอยู่สักพักหนึ่งอ่ะจนผมถามว่าพี่ปาล์ม พี่ไปทักอะไรมาพี่ไปคุยอะไรมาเพราะมันมีช็อตที่เหมือนกับว่า คนเนี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอ่ะ ช่วงจากที่เราเห็นเขาจะจะแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีช่วงที่เหมือนจะโพเพแล้วผมก็เห็นเขายืนแล้วเขาก็หายไปอีกแล้วผมมีความรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันคงจะไม่ใช่คนมาเล่นมุกอ่ะ เออคงจะไม่ใช่คนในลักษณะที่ว่าจะมาเล่นมุกกับเรานะแล้วจะมายืนโผล่ไปโผล่มาให้พวกเราหวาดกลัวหรือให้เราระแวงอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะใช่แล้วผมก็เลยถามไปว่า พี่ไปทักอะไรไปทำอะไรมา ไปเรียกอะไรมาครับเอาอะไรมาไปไหนมาครับไปไหว้พระเหรอ หรือไปทำอะไรมาครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาศัยวัดอยู่ เออในความรู้สึกผมนะ เหมือนกับมันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาศัยวัดอยู่ว่ะ
อืม
แล้วเขาเป็นคนเสียสติอ่ะ
ค่ะ
ตอนแรกมันโฟกัสไม่ได้แต่ว่าพอเห็นแมวไปสักพักหนึ่งอ่ะที่มันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนผมแบบรำคาญแล้วเว้ยตัวอะไรวะเนี่ย นั่นแหละผมก็เลยถามไงว่า พี่ไปทักอะไรมา
ก็
อืม
พอคุยกับอากิเนาะว่าแบบเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้แหละ ก็เลยนั่งนึกย้อนกลับไปก็เลยว่าอืมใช่อะ ไปมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วก็แบบ
อืมเป็นวัดแห่งหนึ่งไง
ใช่วัดแห่งหนึ่ง
พูดชื่อวัดไม่ได้ไง
เออ
เพราะว่าอะไรผมบอกว่าอะไรนะบอกพี่ปาล์ม ทุกคนอย่าเป็นลอกเลียนแบบนะผมก็พูดไปงั้นแหละแต่ว่ามันก็ได้ผลไง ผมเพราะว่าเขาตามเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยปะ
ใช่
มันหลายอาทิตย์แล้วไงเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานเกินไปแล้วอ่ะผมก็เลยบอกพี่ปาล์มว่าเอางี้นะพี่ปาล์มไหนๆเขาก็อยู่นานหลายวันแล้วพี่ปาล์มตั้งชื่อเลย <laughs> ให้พี่ปาล์มตั้งชื่อเลยเอาไงก็ได้ให้เป็นสิริมงคลพี่ปาล์มตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ
จำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละก็ให้พอที่บอกให้ตั้งชื่อดีๆเออแต่เราจะจำชื่อ
ร่ำรวยปะ เออเออ ให้เรียก ให้เรียกเขาว่าร่ำรวยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อ่า
เออเสร็จแล้วก็บอกว่า ให้เขาทำอะไรนะ
เชิญเขา
อ๋อผมบอกว่าเอามาจากที่ไหนเอาไปส่งที่นั่น <laughs> เออร่ำรวยไปกลับบ้านอะไรอย่างงี้ เออผมบอกประมาณนั้นว่าบอกพี่ปาล์มให้ชวนเขากลับบ้านเลย
อ่า
ไปเอามาจากที่ไหนไปส่งเขาที่นั่น อืมเอามาเนี่ย แล้วมันเป็นยังไงอะครับคือมันเป็นคือ เขามายังไงเขาเป็นใครเขามาจากไหนเขา
เป็นใครเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าแต่รู้ว่าน่าจะมาจากที่วัดที่ไปมาเนี่ยแหละด้วยความที่เหมือนแบบ
เออ เขาเป็น somebody
ไป อ่าแล้วไปแล้วก็เหมือนแบบมันเป็นช่วงโพเพด้วยอะตอนที่ไปนะตอนนั้นอะไปทำงานนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุยกับ ทีมงานกับพี่ๆเพื่อนๆนั่นแหละเหมือนก็ด้วยความมันค่ำแล้วมันก็จะถ่ายอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมืดก็จะแบบต้องกลับแล้วต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยไปเถอะกลับเถอะพวกเรากลับกันเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อ
แล้วมันอยู่ในวัดไง อืม
อ๋อ
ก็เลย นะ
ตามเลย
ตามเลย
แล้วผมบอกว่าพี่ปาล์ม <laughs> จะเอาเขาไปส่งอ่ะ ให้นึกว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นคนหนึ่งคน แล้วเวลาเราจะให้เขานั่งรถอ่ะก็ร่ำรวยขึ้นรถ บอกพี่ปาล์มให้นั่งข้างหน้าหรือข้างหลังดีแล้วพี่ปาล์มให้นั่งข้างหลังวะ อ่าให้นั่งข้างหลังอย่าลืมด้วยนะว่าเขาใส่ชุดแบบมอมแมมอ่ะเออแล้วผมว่ายาวเผื่อขาเขอเขาเข้าไปไม่ครบอะไร <laughs> สันนิษฐานว่าให้สมมติฐานว่า ให้เห็นว่าเป็นเงาลางๆแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นคนแล้วคนจะเข้าไปนั่งยังไงปิดประตูยังไงอะไรเงี้ยเอาขาเข้าไปด้วยนะร่ำรวยแขนเข้าไปด้วยหน้าอะไรเงี้ยผมก็บอกเขาให้เขาทำแบบนี้
อืม อืม
เออ
พี่ก็จะทำเกรง
<laughs> แล้วพอบอกให้เขาไปอย่างนั้นแล้วมันดีขึ้นไหมครับ
ๆมันก็ รู้สึกว่าแบบ ก็ปลอดโปร่งขึ้นนะอืม ปลอดโปร่ง
แต่มันเป็นอาการตามจริงๆนะ
อืม
อันเนี้ยเหมือน ไม่รู้ว่าใครจะโดนเคยโดนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใครเคยโดนอ่ะ
ค่ะ
ก็จะรู้อ่ะว่าตามจริงๆนะครับ
อืม
ตามจริงๆเลยอ่ะไอ้พวกเราเนี่ยเออผมเห็นมาหลายคนแล้วนะไอ้พวกเราเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ แล้วก็ได้ยินเรื่องเล่าของคนอื่นเหมือนกันเนาะว่าแบบคำว่าเรื่องแบบ เรียกไปเรียกมาอะไรประมาณเนี้ยไม่ระบุอ่ะ
ไม่ระบุชื่อ
ใช่
ไม่ระบุจำนวนคนที่มา
ใช่
อืมแล้วเขาก็เกินเกินมา
ก็จะเกิน <laughs>
เออ ใช่ใช่อันนี้ก็เคยได้ยินมา